ตำแตงทุกคนตำแตงยั่ว
แม่ทำกับข้าวเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ๆจำไม่ได้แล้วอะแต่รู้ว่าตอนนั้นอยู่ประมาณปสองยายให้ลองทำแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรยายให้เป็นลูกมือ ให้แม่ไปช่วยทำกับข้าวในครัว แล้วแม่ก็แบบค่อยๆตอนแรกทำก็ ทำไม่ค่อยเป็นหรอกยายก็บอกเอาอันนี้ใส่เอาอันนู้นใส่อะไรอย่างเงี้ยลูกอย่างแบบบางทีเวลาทำแกงใช่ปะ บางทีทำแกงยายก็จะบอกว่าอ่ะเอามาใส่เอาน้ำมาใส่รอน้ำเดือดอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ใส่เครื่องปรุงลงไปอย่างเงี้ยแม่ก็ทำตาม หืมชอบนะ จนกระทั่งแบบ ทำบ่อยๆเข้าก็เริ่มเริ่มจำได้ว่า ถ้าเกิดจะแกงอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบต้มน้ำให้เดือดก่อนอืมอย่างถ้าเกิดว่าจะตำเอ่อส้มตำหรือตำแตงก็ โขลกพริกก่อน โขลกพริกใส่เครื่องปรุงลงไปแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าบีบมะนาวแล้วก็ปรุงแล้วก็ค่อยใส่แบบเนี้ย มันก็จะแบบว่า ง่ายแล้วก็เราจะได้ชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงเพียงแต่ว่าเราต้องเราต้องปรุงให้มันเข้มข้นหน่อยอะไรเงี้ยลูก อืม เผ็ดไหมหนูเผ็ดปะ อืม เวลากินขนมจีนอะลูกให้เอาช้อนเนี่ย ตักแบบเนี้ยนะคะตักแบบนี้ แล้วขนมจีนมันจะไม่ไม่ดีดใส่ตานะทุกคน คือขนมจีนอะมันเยอะทุกคนแบบนี้ มันจะมาแบบ นี่ นะคะคือถ้าเกิดว่า ไม่ตัดก่อนเนี่ยมันก็จะแบบว่ากระเด้งใส่ตา เผ็ดไหมหนูเผ็ดไหมลูก ไม่เผ็ด นี่คือสี่เม็ดนะ น้องบ้านอื่นเป็นไงบ้างคะ กินส้มตำกินตำแตงกันได้ไหมเอ่ย บ้านนี้คือเขาแบบ เซียนแล้วนะ อืม สะใจมาก หนูเอาผักไหมลูก กินกับผักมันจะอร่อยกว่านะ กินกับผักมันจะอร่อยแบบมันจะนัวๆแล้ววันนี้หนูไปเรียนเป็นไงบ้างอ่ะ เล่นอะไรกับเพื่อนไหมคะวันนี้ได้เล่นอะไรกับเพื่อนปะ
หนู หนูเรียนใน Google Classroom
หรอเรียนใน Google Classroom แล้วเป็นยังไงลูกแล้วมันมันต่างกันยังไงกับเรียนห้องเรียนปกติอะ ความรู้สึกหนู
พิมพ์
อ๋อเป็นการพิมพ์เข้าไปตื่นเต้นไหมเรียนครั้งแรกครั้งแรกปะครั้งแรกแล้วหนูตื่นเต้นไหม เพื่อนๆหนูเขาตื่นเต้นไหมคะ อืม
เล่นเกมด้วย
ให้เล่นเกมอันนั้นด้วย อันนี้มันน่าจะสุดยอดเลยนะ มันจะทำให้เราอยากไปโรงเรียนนะ แล้วเล่นเกมด้วย
ใช้เรียนทุกคาบเลย
เหรอ อ๋อแล้วอย่างนี้นะอีกหน่อย
แต่บางวันก็ไม่ได้ใช้ทุกคาบ
แล้วอย่างนี้อีกหน่อยจะต้องใช้สมุดไหมลูกหรือว่า หรือว่าใช้แค่แค่อันนั้นอย่างเดียวแค่ แท็บเล็ตอย่างเดียว
คือบางวิชาเขาไม่มีคอม
อ๋อบางวิชาก็ไม่ต้องใช้ บางวิชาก็ยังใช้สมุดเหมือนเดิมอ่ะฮะ
คะแนนก็จะอยู่ใน Google Classroom
อ๋อเหรอ ดีอ่ะอันนี้คือเขาให้เรียนโรงเรียนเขาให้ฟรีเหรอลูกหรือว่ายังไงให้ยืมให้ยืมใช้
ให้ยืม
ให้ยืมกี่เทอมอะคะ
จนจบป หก
อืม มันจบป หกเลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ต้องช่วยเขารักษาให้ดีนะ เราถือก็ต้องระวังนะอย่าให้หล่นนะ ถ้าหล่นทำไงอะถ้าเพื่อนถือหล่นหรือว่าเราถือหล่นทำไงอะ
ต้อง จ่ายเงิน
พ่อแม่ต้องมาจ่ายเงินเหรออืมงั้นหนูก็ต้องช่วยระวังนะรู้เปล่า บายบายเพื่อนๆหน่อยบายบายนะคะวันนี้ก็ เดี๋ยวทานส้มตำต่อขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้น้องมิวสิกนะคะน้องมิวสิกขอบคุณพี่ๆเขาหน่อยลูกขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ